โอ้โหครับ ติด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 กันเลยฮะ อ้าวขยับไซส์ขึ้นมานิดนึงครับมีไซส์ขึ้นมาหน่อยฮะไซส์สวยครับตัวนี้ นะ ครับสวัสดีครับนานาเพื่อนนักตกปลาและทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตามรับชมหลิวริมคลองนะครับ ครับวันนี้เราก็พา นานาและทุกท่านนะครับมายัง ริมบึงนะฮะไม่ใช่ริมคลองนะครับอันนี้เป็นริมบึงนะฮะแล้วเราก็มากับทีมงานหลิวริมคลองเราเต็มระบบเลยนะครับวันนี้ ครับเดี๋ยวเรามา รู้จักนานากันนิดนึงนะครับ ครับนี่ครับนานัทหนึ่งในทีมหลิวริมคลองของเราสวัสดีครับนานัท ครับนี่ฮะ ครับนี่นานัทนี่จะมาครั้งแรกนะฮะสำหรับผมนี่คือครั้งที่สองนะครับนักก๊อกก็ครั้งที่สองที่สามแล้วมั้งครับ ครับเดี๋ยวเราไป ทักทายนักก๊อกกันอีกสักนิดนึงนะครับ ครับนักก๊อกฮะนี่ฮะนักก๊อก
เราไม่เหงานะ
ครับผมนี่ฮะเต็มสูตรฮะเต็มสูตรแล้ววันนี้มาเต็มสูตรมีบัลลังก์ด้วยครับวันนี้ ฮะมากับเหยื่อเราไม่เหงานะ ที่เดิมครับ บึงบัวนะฮะหรือบึงหลุมบัวที่เรารู้จักกันนะครับนั่นน้ำมี่นะฮะผบ.นักก๊อกนะครับสวัสดีครับน้ำมี่ครับโอ้โหไหวสวยด้วยครับวันนี้สู้ๆฮะแกบอกสู้ๆ <laughs> นี่ฮะเสื้อหลิวริมคลองครับผม ครับ
นี่ครับบรรยากาศหลิวริมคลองของเรานะฮะ ทีมหลิวริมคลองเราทั้งหมดเลยครับ
นะครับนานะเดี๋ยวเราไปจัดเตรียมอุปกรณ์กันอีกเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ทำการตกกันนะครับเพราะว่านี่ก็ค่อนข้างสายนะฮะเพราะว่ากว่าจะเสร็จงานก็ ค่อนข้างสายแล้วกว่าจะมาถึงหมายอีกครับไปครับเดี๋ยวเราไป ลงไม้แรกกันเลยนะครับ นะครับทุกท่านไปลุ้นพร้อมๆกันเลยฮะไม้แรกลงนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็ตกกันในระยะ 3.6 นะฮะสายเมนก็ 2.0 สายหน้า 1.5 ตะขอก็ 0.8 เช่นเดิมครับ ครับแล้ววันนี้เราก็ได้นำทุ่นของ น้อง ในทีมทั้งสองคนนะฮะนักการกับนักกอล์ฟนะครับ ซึ่ง ให้มาทดสอบนะฮะวันนี้เราก็ได้ ทำการทดสอบกันนะฮะเพราะว่าหมายนี้เป็นคลองเป็นบึงนะฮะน้ำค่อนข้างนิ่งนะครับเราก็จะมาทดสอบอาการให้กับน้องเขาหน่อยนะครับ แล้วครับ แล้วก็วันนี้เราก็เช่นเคยฮะมากับนี่ครับ เหยื่อเราไม่เหงานะ มาลองดูกันนะครับ ทุ่นมีอาการนะฮะเดี๋ยวนะครับ ไปเลยครับ เราไปรุ่นไปแล้วครับ
อยู่ครับมาแล้วครับตัวแรกมาเลย เป็นปลาหมานฮะเป็นประกัดเป็นตัวประกันได้ฮะตัวนี้ สวยเลยฮะ ตัวประกัน นี่ครับ โดนเลยฮะ ไปอีกแล้วอยู่ครับโอ้โหกำลังตั้งกล้องเลยตัวนี้มีไซส์ครับมีไซส์ โอ้ไซส์ใหญ่ฮะมาแล้วครับแผงฤทธิ์แล้วครับเหยื่อเราไม่เหงานะ นี่ฮะ
หมายนู้ปลาเข้าอยู่ชะโด
โอ้ไซส์สวยด้วยฮะตัวนี้
ตรงนู้นน่ะ
ไปครับไปลุ้นกันต่อเลยครับโอ้มันฮะมัน ทุ่นมีอาการฮะทุ่นมีอาการนะครับ มาแล้วมาแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับอยู่ครับ โอ้ สายโอ้สายมันฮะ
นี่นะฮะสายปลาเค็มเลยครับ
เนี่ย สายสวยเลยฮะสายปลาเค็มเลยครับเนี่ย
นี่ครับนี่ ต้องใช้เบ็ดไรเงี้ยงนะ จะได้ปลดง่ายหน่อย ครับนี่คือบรรยากาศการพักเที่ยงนะฮะเรากำลังจะพักกินข้าวกันนะครับ <coughs> แล้วก็มีน้องในทีมนะฮะเตรียม จัดใหญ่เลยฮะข้าวสารมา3กระสอบเลยครับ เนี่ยเป็นบรรยากาศรอบๆที่เรากำลังจะพักเที่ยงกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดู อาหารการกินในวันนี้กันนะครับ นี่ฮะมีการจัดหนักจัดใหญ่เลยนะครับ มากันเป็นหม้อๆเลยฮะนี่ฮะ เชฟกำลังจัดเตรียม อาหารเพื่อทำการกิน
ออกไม่ถ่ายมาถ่ายตอนนี้แล้วก็ตีเลย
ครับไปครับ เดี๋ยวเราไปพักกินข้าวกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปนั่งหลิวกันต่อครับ ไปครับไปร่วมลุ้นความมันพร้อมๆกันเลยครับ ถือว่ามันเลยฮะ
อาการทุ่นก็ดีอยู่นะครับอาการทุ่นสวยฮะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับเพราะว่าน้องแกก็เพิ่งจะหัดทำทุ่นนะฮะ แต่แกพูดได้เป็นว่าเพราะแกชอบตกหลิวฮะ อาการทุ่นก็เลยออกมาค่อนข้างดีครับใช้ได้ครับใช้ได้
ลงปุ๊บมีอาการเลยครับ
ไปแล้วฮะอยู่ครับ
ได้ไซส์ปลาเค็มฮะไซส์ปลาเค็มฮะ ปลาเค็มหรือปลาทอดนี่แหละครับ
นี่ฮะ โอ้โหสวยงามครับ คืนผมนอนเกือบตีหนึ่งอ่ะ อืม
โอ้โหครับ ติด
อ้าวขยับไซส์ขึ้นมานิดนึงครับมีไซส์ขึ้นมาหน่อยฮะไซส์สวยครับตัวนี้ นะ
ถือว่า ใช้ได้เลยฮะเนี่ย ก็เนี่ยลงแบบผมเนี่ย
ผมขี้เกียจล้างขา
<laughs> ไม่ต้องรีบโฟกัสเลยอ่ะมันงั้นโฟกัสไม่ทัน
จำหอย
อ้าวมาแล้วสิ ทนไม่ไหวไปอีกแล้วครับอยู่ครับตัวนี้มีไซส์ฮะ โอ้ตะเพียนหางแดงครับไซส์สวยฮะตัวนี้ฝ่ามือเลยครับ
ไม่เอาไม่เอา ไม่รับสมาชิก ตัวนี้สวยครับตะเพียนหางแดงฮะ ตัวนี้ไซส์ฝ่ามือเลยครับ โอ้ได้น้ำหนักเลยฮะ
นะฮะ ไซส์สวยเลยครับ ตะเพียนหางแดงฮะ ไซส์ฝ่ามือเลยฮะ
ไซส์ฝ่ามือเลยฮะ สวยงามครับ นะครับไปลุ้นกันต่อเลยครับสนุกครับวันนี้
เอาถอนนะถอนขึ้นมาหน่อยนึงถอนขึ้นมา กดไหมฮะไม่กดครับกดไหมกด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 ไหมยังกดอยู่ครับไอตัวเล็ก สายทอดฮะสายทอด ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอหมดเวลาไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูปลารวมสำหรับวันนี้กันนะครับก็พอได้สนุกสนานฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปลาเยอะนะครับแต่ก็คือยัง เราก็ได้มาสนุกสนานทั้ง ในทีมในกลุ่มเราทั้งหมดเลยฮะในทีมเราทั้งหมดนะครับก็ได้สนุกสนานกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูปลารวมสำหรับวันนี้กันนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันนะครับนี่ครับปลารวมสำหรับวันนี้นะฮะก็ถือว่าโอเคฮะพอได้อยู่ครับ ถึงแม้จะได้ไม่เยอะนะฮะก็ได้ตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็ตัวเล็กจะทำการปล่อยไปนะฮะเอาจะกลับไปเฉพาะตัวใหญ่2ตัวนะครับ
ซอยได้เยอะเลย
ครับก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของทีม ตอนที่เราเก็บของจะเลิกกันนะฮะทาง นักก๊อกน้องมี่ก็เริ่มเก็บของแล้วนะครับนี่ฮะสำหรับหมายวันนี้นะครับ คือกว้างใหญ่ไพศาล นะฮะเป็นบึงนะครับเป็นบึงเป็น
งมเข็มไปเนี่ยงมปลา
นี่ฮะทีมงานของเราทั้งหมดฮะ
นี่ปลารวมปลารวม
นี่คือปลารวมของน้าไทยนะครับ นี่ฮะปลารวมของไทยถือว่าได้เยอะเลยครับวันนี้นะครับ ไม่เหงาครับ
รู้ไงแล้วมันชอบเนี่ย
ฮะนี่บรรยากาศที่สนุกสนานนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ต้องเดี๋ยวต้องขอเก็บของกลับแล้วครับ เพราะว่าเย็นมากนะฮะ4 โมงนะครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวกลับแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอความสุขสวัสดีตรงนี้แต่ทุกๆท่านนะครับสำหรับผมก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ